ครับสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีนะครับ เช้าวันนี้อากาศดี มานั่งกินกาแฟ ก็เลยจะ สนทนาธรรมสักหัวข้อหนึ่งนะครับ เผื่อใครยัง หาวิธีปฏิบัติมานานแล้วแต่ก็ยังไม่แจ้งนะครับ บางทีเราก็อาจจะ มี ชี้ทางกันนะครับ เผื่อเอาไปประกอบนะครับ คือสนทนานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ผู้รู้นะครับไม่ใช่ผู้แจ้งครับ ถ้าเป็นผู้รู้ผู้แจ้งไม่ได้ เดี๋ยวมีปรามาส <laughs> ไม่ยกหัวข้อมาสักหัวข้อหนึ่ง ก็คือศาสนาพุทธของเราเนี่ยคือศาสนาจิต โพธิญาณคือจิตนี่ครับ องค์สัมมาพุทธเจ้าตัด ตัดเรื่องจิตไว้คือศาสนาพุทธ จิตเนี่ย มันคือ อาการหนึ่ง ของหนึ่งอย่างเหมือนของหนึ่งสิ่งแต่มันมีสองอาการใช่ไหม พอมันมีสองอาการ เวลาท่านจะสอนหรือท่านจะแสดงธรรมท่านก็จะยกประโยคขึ้นมาแบบ เรียกสลาสลายตนะ นะ สลาสลายตนะเนี่ยผมเข้าใจว่า อาการ ครับอาการการเคลื่อน มันแปลความหมายได้หลายอย่างนะ เป็นของสองอย่างก็ได้มันรูปกับนามนี่ รูปกับนามแต่เป็นของหนึ่งสิ่งนะคือจิตแต่มันเป็นสองลักษณะแต่เป็นของหนึ่งสิ่ง ใช่ไหม มีสลายตนะ ของหนึ่งสิ่ง แต่สองอาการเมื่อมันมีสองอาการ มันก็จะมีการกระทบกัน เคลื่อนไหวโดยธรรมชาติ เคลื่อนไหวไปเกิดการพัสสะกัน เหมือนเราเนี่ย คนคนหนึ่งมีมือสองข้างเนี่ยเอาเอามือตบกันเนี่ยมันก็กระทบเกิดเสียงใช่ไหม คืออาการสลายตนะ พอมันผัสสะสลายตนะผัสสะขึ้นมา แต่ผมก็เรียงเรียงไม่ได้ไม่ได้นี่หรอกแต่เอาแค่สลายตนะนี่ก็พอแล้ว สลายตนะเข้าใจแล้วนะคือของ ที่มีอาการเคลื่อน เข้าผัสสะ สลายตนะเป็นผัสสะ พอผัสสะก็เกิดอาการ มีรูป เป็นรูปขึ้น รูปของเสียงรูปของสังขารรูปของการปรุงแต่ง ทีนี้พอเกิด สังขารการปรุงแต่งก็เกิด มโนเกิดวิญญาณเกิดอายตนะ นะเป็นสิ่งสังเป็นสังขารทั้งนั้นเป็นความปรุงแต่งทั้งนั้น ปรุงแต่งกันเกิดขึ้น แล้วทีนี้ พอปรุงแต่งกันขึ้น ก็เกิดวิญญาณวิญญาณเข้าไปรับรู้เลย เหมือน เหมือนมีกองไฟแหละมันก็เกิดความร้อนขึ้นมาใช่ไหม เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อมีสิ่งเมื่อมีสังขารครบประกอบครบขึ้นมาก็ มีวิญญาณพอวิญญาณก็มีมโนวิญญาณ ความคิดความหลงความอ่าน ความยึดมั่นถือมั่น ก็กลายมาเป็นตัวกูของกู มีการเกิดการดับมีเกิดแก่เก็บตายมีชรามรณะ เป็นไปตาม เป็นไปตามกฎ ไตรลักษณ์ ตกอยู่ภายภายใต้ไตรลักษณ์ก็คือเป็นไปตามธรรมชาติกลไกมันเป็นแบบนี้ เมื่อเกิดมันก็ต้องดับเมื่อกระทบมันก็ต้องเกิดปรากฏแล้วก็ได้สักพักหนึ่งหรือระยะหนึ่งแล้วแต่ธาตุ นั้นๆมันก็จะดับลง เป็นของอนิจจังอยู่อย่างนี้ นะครับ ทีนี้ก็เลยต้องมาเรียนรู้อาการของของพวกนี้เพื่อให้รู้แจ้งในตนเอง เพื่อให้แจ้งในสัจธรรม สัจจะจริงของมันนี่แหละคือธรรมชาตินี่แหละ เกิด เกิดแต่เดิมทีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นความว่างเหมือนท้องฟ้าที่ว่าง แต่มันว่างแต่มัน มันก็เคลื่อนนี่ มันมีการเคลื่อนก็เคลื่อนก็มีเกิดผัสสะนี่ เพราะว่ามัน ถึงมันว่างแต่เราก็มองเห็นมันอยู่นะว่างนี่ มันไม่ไม่ใช่ว่างขาดศูนย์ความว่างที่มีอยู่ นี่นะมันจึงเป็นธรรมชาติแบบนี้ พอ พอผัสสะ มันก็ ประกอบ เกิดยึด แล้วก็เป็นไปตามกฎของมัน ทีนี้ในการเข้าไปก็คือเข้าไปหลง หลงเป็นตัวกูของกูก็ไปเรื่อย ก็เลยสะสมการกระทำยึดมั่นถือมั่นเป็นกรรมกัน ยาว ยึดมั่น สิ่งนั้นสิ่งนี้จน ลืมไปว่าธรรมชาติของตนแท้จริงมันคืออะไร นานเข้านานเข้า การ สั่งสมการชี้ทางกันก็ผิดมั่งถูกมั่ง ก็เลยสะสมไม่รู้แจ้งก็เลยมืด หมุนเวียนเป็นวัฏฏะ วัฏจักรวัฏสังขารอยู่อย่างนี้ ครับ เพราะเพราะฉะนั้นมันมีทาง ทางที่จะออกได้ทางเดียว ก็คือรู้แจ้งในตนเองก็คือกลับหวนกลับมาดูตนเอง ดูต้นเกิดเกิดต้นกำเนิดที่จะปรากฏของมันมันคืออะไรดูจนเข้าใจนะครับ มันก็จะถอดถอนอุปทานต่างๆได้กลับคืนสู่ธรรมชาติเดิม ซึ่งมันเคยเป็นอยู่ก่อนแล้ว สมมาเจ้าเรียกว่าธรรมชาติหรือว่านิพพานนี่นะ ครับจะพูดไม่ยาวนะครับแต่พูดไปเรื่อยๆวันไหนมีเวลาว่างก็ จะมาสนทนาพูดด้วย บางท่านบางรูปบางนามก็ แจ้งแล้ว บางท่านบางคน ก็หาทางปฏิบัติมานานแล้วก็ไม่เห็นทางออกนะครับ จริงแล้วถ้าไม่เข้าใจไม่ถูกทางนี่มัวแต่วิ่งตามเรื่องราวเรื่องโน้นเรื่องนี้ มันไม่ถูกทางมันไม่จบนะครับตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ ส่วนผู้ที่รู้แล้วเขาท่านก็อยู่เฉยๆส่วนผู้ที่ไม่ยังไม่รู้ ก็วิ่งเที่ยวตามหาท่านท่านเรียกว่าหาโมกขธรรม หาผู้รู้ที่จะชี้ทางไป แต่อย่างว่าเมื่อเมื่อเราไม่รู้ว่าผู้รู้เป็นใครเราก็ถามไปคนไม่รู้บางคนก็พาเราไป มันก็เลยกลายเป็นพากันวนอ่างครับ เพราะฉะนั้น สัจธรรมหรือธรรมะแท้จริงนี่คือตนของตนคือตัวเราเองเนี่ยตนเราเองเนี่ยนะครับคือธรรมชาติดั้งเดิมเนี่ย ที่มัน มันเดี๋ยวนี้มันก็เท่าเดิมนะครับ เพียงแต่ ถูกปกปิดไว้ด้วยโมหะความหลงความไม่รู้จริงรู้แจ้งในตนเองในธรรมชาติเนี่ยนะครับ เราก็เลยไปวิ่งทางอื่น มันก็ยิ่งหลงไปเรื่อยนะครับ ธรรมะนี่ถ้าเข้าใจแล้วมันจะตอบโจทย์ตัวเองได้ ขอให้เห็นตรงตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้บอกไว้ชี้ไว้นั่นนะครับ อืม ถ้าเห็นตรงแล้วตอบโจทย์ตัวเองได้แล้วนั่นแหละครับมันก็จะเบาขึ้นอิสระขึ้นสบายขึ้น ครับสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาแค่นี้นะครับเพราะว่าพูดเยอะมันโหลดช้าครับ ครับสวัสดีครับ